สวัสดีครับผม จากช่องมาสนุกชีวิตสนุกไม่หยุดค้นหาครับวันนี้ไม่ให้ดูเกียร์ของ HRV ดูหน้าช่าง นี่รางโซ่โซ่ขาดเลยครับ เกียร์ของ HRV ครับนี่ยกของคันนี้เลยครับนี่ ได้เปลี่ยนเกียร์ใหม่เลยครับ HRV คันนี้นะครับ เกียร์ เกียร์ไม่เดินครับ พอผ่าออกมา สภาพนี่ครับโซ่ ขาดไปเลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับเป็นเศษโซ่ขาดไปเลย ผ่าออกมาก็เลยทำการเปลี่ยนเกียร์ใหม่เป็นเกียร์มือสองครับ จากเชียงกงตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วครับ เราไป test วิ่งมาแล้วครับเดี๋ยวมาดูว่า กิโลเท่าไหร่นะครับ เกียร์มันขาดนะครับของ HRV นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวดูระยะไมล์ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเปิดดูระยะไมล์ก่อน ก็สตาร์ททิ้งไว้ อย่าเลยอ้วน ระยะไมล์คือแสนแสนเก้านะครับ แสนเก้า โอเคนี่ครับ แสนเก้านะครับนี่ก็คือ ทำการยกเกียร์ไปนะครับ ยกเกียร์ไปแล้วก็ไปวิ่ง test มาแล้วก็มาสตาร์ท ลองไว้นะครับ จากที่ใส่รถสไลด์มา โอ้โหไปที่ศูนย์เท่าไหร่นะครับเป็นแสนนะครับ เกียร์ลูกนี้เป็นแสนนะครับ แสนกว่าได้ซ้ำนะครับของ HRV แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเกียร์มือสองให้สภาพนี่ใหม่กิ๊กนะครับผมไม่ได้ให้ดูตอนที่เกียร์มานะครับ คุณเอ ฟ้าอยู่ ได้แล้วมันท่านได้เปลี่ยนอยู่ถอดไปเลยคุณว่านขาด นี่นะครับ เกียร์ แต่แล้วกูเสียบพัดลมมึงกูเห็นไฟมันมา กูเสียบพัดลมมึงกูเห็นไฟมันมากูนึกว่าเขาละมองกัน นี่ครับ เกียร์ HRV นี่เลย นี่ครับ ที่ให้ดู นี่ครับ รางโซ่มันที่ว่ามันขาดนะครับ ตรงนี้ ครับ โอเคครับจบการรีวิวเพียงแค่นี้ ใครที่เข้ามาชมอย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับ ช่อง ชีวิตสนุกไม่หยุดค้นหาครับผม ขอบคุณครับ